ใครที่กำลังเครียดอยู่ฟังทางนี้เลยค่ะ 7 จุดกดนวดมือนะคะ จะช่วยคลายเครียดค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องใช้ตัวนี้เลย THEORILAX AromaOil นะคะเทลงบนฝ่ามือของเราค่ะ เนื้อ oil เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทาให้ทั่วมือทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วเตรียมตัวไปกดจุดด้วยกันค่ะ จุดที่1นะคะก็คือตรงนี้ค่ะ นวดคลึงบริเวณฐานของนิ้วโป้งแบบนี้เลยนะคะ วนไปประมาณ 10 วินาทีถึง 15 วินาทีค่ะ จุดที่2นะคะคลึงใต้ฐานนิ้วก้อยตรงนี้ค่ะ 10ถึง15 วินาทีเหมือนเดิม วนๆแบบนี้ไปเลยนะคะ จุดที่3นะคะคลึงวนรอบฝ่ามือแบบนี้เลยค่ะ จุดที่4นะคะคลึงวนตรงกลางฝ่ามือนี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เพียงแค่ 10-15 วินาที จุดที่5นะคะคลึงไล่ตามนิ้วทั้ง 5 นี้เลยนะคะ ตั้งแต่โคนนิ้วถึงปลายนิ้วเลยค่ะ นิ้วทั้ง 5 นี้เลยค่ะ จุดที่6นะคะคลึงตรงง่ามนิ้วโป้งค่ะ ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ตรงนี้เลยค่ะ จุดที่7นะคะคลึงหลังนิ้วโป้งแล้วก็หลังฝ่ามือแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย คลายเครียด คลายความกังวลได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะใช้ THEORILAX AromaOil นะคะ พร้อมกับการนวดคลึงฝ่ามือทุกวันทุกวันนะคะ จะทำให้เราสดชื่นขึ้น คลายเครียดผ่อนคลายได้มากขึ้นด้วยค่ะ